เออ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้องหาอยู่หากิน มาเก็บผักขี้เหล็กอันอยู่ทงหน้าพี่น้องงามงามผักขี้เหล็กยังไงมางามก็ดอแต่ ผักขี้เหล็ก
คุณยายมาส่งข้าว
อัน
พ่อใหญ่ศักดิ์มาตัดอ้อยให้เพิ่นครับ
ไทหน้าเพิ่นได้บอกเก็บเอาเพิ่นว่าเสียดายงามหลาย
ผักขี้เหล็กมันจะหยอดงามๆพี่น้อง
งามคักงามเนี่ย คนน่ะนี่ก็ต้นงามๆ
กว่าเพิ่นไปล่ะ
เพิ่นบอกแล้วเพิ่นบอกว่าสิบ่เอา ก็เลยเสียดายอยากให้มันปรุงไหม
บอกเก็บเอาเลยติป๊าดมันหยอดใหญ่แท้
เก็บเอาเลย ป้าขันเก็บเอาเบิดนี่มันได้ สี่หมอห้าหมอพุ่นแล้วเปียมาเบิ่งต้นที่ข้างอันหลายคักเปียเนี่ย
อิหยังกันเนาะ
เขาบุกเพิ่น เฮ็ดหน้าปัง
เพิ่นคือบ่เอาน้ำใส่คือปล่อยมันแห้งแท้
เพิ่นก็ยากจักเสียวเฮ็ดแนวใดเนี่ยที่จริงมันมีน้ำชุ่มอยู่เด่น
เฮ็ดนาปังครับ พ่อใหญ่ศักดิ์มาตัดอ้อยรับจ้างอยู่นี่ครับลืมกองข้าวคุณยายเลยมาส่งข้าวก็เลยขอผักขี้เหล็กเพิ่นนำ
พี่น้องเพื่อนบ้านแต่ว่าเพิ่นยังดีให้
เบิ่งพี่น้องมีแต่ยอดงาม ว่าสิเลยออกไปนาก็เลยเอ้าเปิดคลิปอยู่นี่แหละครับ กับคุณยาย
งามคักงามเนี่ย
ยอดมันจะยอดยังไง ครับ
ต้นนี้ยังได้หลายนะเก็บเอา
ของฟรีนี่มักหลายเนาะคุณยาย หัวเตอหัวเตินเนาะบอกของฟรีนี่เนาะ
ผักขี้เหล็กคือเพิ่นผู้แพงกับแพงเด้อพี่น้อง ยังก็อยู่ในคลิปยังก็ มันปรุงบ่เป็นคือยังก็
คงบ่เป็นคือหมอยเด้อครับ จงไว้เจ้าของกินนำแหน่เด้อเพิ่นว่า
มันปรุงบ่เป็น แต่ว่านี่แม่อันแม่ใหญ่นี่เพิ่นดี แม่ใหญ่เพิ่นมาแตะบ้านตาทางเดียวกันล่ะพี่น้องพี่น้องร่วมบ้านแต่ว่ากับพี่น้อง ให้เป็นกันนั่นล่ะเครือญาติกันล่ะ
ของเพิ่น
มีหยังเพิ่นก็บอก
ย้ายมาทางขอนแก่นคือเราติ
มีหยังเพิ่นก็บอกเอาไปกิน อันว่าแต่มาหาเราบ่อึดแต่แนวกิน เพิ่นพอเพียงเบิดแล้ว
ยอดอวบดีทั้งตำๆก็มีได้ไหม
โอ้ยยอดเลย
แกงใส่หยัง
แกงใส่หนังบ่หนังใส่หนังก็ใส่หมูสามชั้น
ใส่แคบหมูบ่
แต่ว่าบ่เลี้ยงแม่ใส่หมูสามชั้นแม่ว่าแซ่บกว่าหนังหนังมันหยาบ <laughs> สิว่าหนังหยาบ
ยิ้มปูยิ้มปุ้ยมันพ่อของฟรี
โอ้ยระวังยอดนี่นะ แต่สวรรค์พี่น้อง เพิ่นตัดมันได้โปงไหมปีไก่ก็มาอันตัดให้เราได้ปีไก่เป็นผู้มาตัดให้เรา ปีนี้เลยบ่ได้มาเพิ่นได้ตัดก่อนผู้ใดผู้มาตัดให้เราเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นเลยบ่เพิ่นบ่แข็งปานใดเพิ่นเลยบ่ค่อยได้เฮ็ดเอาพี่น้อง ปล่อยให้มันแก่มันบ่ปรุง มันเจ็บดูเท่ายังปรุงดี หยอดนี่ไหม งามจ้ะ เอาหักออกให้มันได้ปรุงไหม พอแล้วพี่น้องได้หลายแล้วไอ้หมอแจงใหญ่แล้ว เหลืออยู่นี่ก็จะได้อีกเป็น3 หม้อ4 หม้อพุ่นละกันผู้สิเอาไปแจง
ไป
โอ้หลาย
ออกไปหน้าบ้านนี่
ไปหลายหลายเขาก็กินบ่เบิด
ยังเหลือ
เหลืออีกหลายเพียงมื้อนี้
นี่ครับแม่นเบิดครับ
มื้อนี้ก็ท่านเก็บ <laughs> หลายหลายหลาย
ได้อย่างงาม ออกไปหน้าครับพี่น้องบ้านนี้
หยอดนี่ซ้ำนี่แหละแกงแซ่บ หยอดปงไม้โอ้หัวพี่น้อง หยอดอ่อน อีสานเอิ้นอัว
ว่าอวบบ่
จากคำว่าอัวหรือเปล่าอัวกับอวบ
จังบ่าวหนองบัวนี่เอิ้นอัวหรือเอิ้นอวบ
อวบ
<laughs> มันเอิ้นอ้วนบ่
ทั้งอ้วนทั้งอวบ
โอ้โหเจ็บปวดทำไม
เห็นว่าคลิปหนึ่งคนคอมเมนต์ให้
ขึ้นบ้างไหน
อ่อนซ่อนขี้โผเด้
<laughs> ขออนุญาตท่วงพุ่งบ่
ขออนุญาตท่วงขี้โผ
<laughs> โอ
คัน้ขี้โผเป็นเสียมันก็แม่นขี้โผมั่งขี้โผมีเด้สิโผขี้โผอันบ่มันเสียนี่ติ
ขี้โผคนทุกข์บ่
ขี้โผคนจนนี่ติมันบ่คือ
เดี๋ยวนะทมมาอย่าง
เลือกเลยบ่ได้คือว่านั่นล่ะ เอาไปตันทางเราบ่ล่ะ คนตันแน่อยู่ติ
บ่ทันหรอก
ฮะ
บ่ทันหรอก
ผมไพ่ จะมาหยังน่ะ จะมา เอาคือเมียไว้แท้ เอายายแซมมาอยู่ติวัน
เอ้า
จังว่าผักสาบแต่เสียดายให้แจ้ทิมเบิดหรือว่าพักกันมาเอา มันแก่แล้วแล้วเบิ่ง
เอาแม่ป้ามาแม่ป้าคือบ่เก็บเบิด
มันได้บ่หน่อยเด้ เอาคันว่าเพิ่นมาเพิ่นคือบ่มาเก็บเอาน้ำหมู่นี่คือเห็นมียอดแน่อยู่ จังเฮิมเราบ่เห็นสิ
เห็นต้นนี้บ่
คันว่ามาเราคือสิบ่เก็บเอาจังเด้
อยู่ต้นเทิงโคกเห็นห้อยเก็บอยู่
แต่ว่าอันต้นทั้งโคก
นี่บ่คุณยาย ผมเก็บแล้วต้น
ต้นนี้ยอดบ่งามปานต้นนั้นปานใด แต่ว่าของพ่อสิได้ต้นเด็กต้นนึง
แสดงว่าแม่ป้ามาบ่เห็นต้นเมื่อกี้ซื่อ
อันนี้
ห้อยเพิ่นเก็บแล้ว
สิมันเพิ่นเจ็บอยู่ว่าติ
เออ
เออแล้วสิมันห้อยเราเจ็บแน่อยู่ดอกต้นนั้นแล้วเราเห็นแน่ซื่อ
ถ้าคุณยายเราหูจักหมองหลายหมอง
โอ้มีหอดเป็นไรต้น แสดงว่าพี่น้องมาเจ็บแน่แล้ว ต้น เป็นห้อยเพิ่นมาเจ็บแล้วแห่แล้ว
อืมผมบ่เคยเห็นเลยนี่ต้นนี้
ตื้มกันไปต้นนั้นต้นนี้
ใช่ได้หลายบ่ ได้หลายเติบแล้ว <laughs>
ไอ้ซ้ำได้ก็อิ่มดอกจ้ากินสองคน กินสองคน
มีอีกอยู่บ่ห้างนี่
เดี๋ยวซองเบิ่งอีกที เดี๋ยวนี้กบผักหวานลงเหรียญ
มันคือนางเอกหนังแต่ย่างมากกับสะ <laughs> กวนจมูก <laughs> โอ้ พอเต่าทันว่าเป็นนางเอกเลย
เต่าท่านมาถมคือคักเต๋อ
<coughs> โอ้
เอารูปปั้นได้สวยงามเลย
มากับกวนพอดี ย่างมาสโลว์มาวันนางเอกเลย ตรงแต่โอ้ ตัวไล่ตัวนี้
คือเขาเห็นภาพอันนี้ยังวะ
<laughs>
ภาพเขาเห็นภาพนี้ยังอันที่เห็นเป็นควันขึ้นเรา
มันปล่อยนางพีบ่
เป็นนางเอกได้เป็นนางเอกนางผี มันบ่มันหน้าไม่เข็มดอกกินมันหน้าตา อันรุ่นนั่นตาเฮ็ดเขียงอยู่สานั่น มันสิเป็นพ่นอยู่หั่นน่ะ มันนี่ผักหวานต้นใหญ่อยู่หั่น3ต้น
ก็จะว่าแพงกันนะเนาะตะกี้
โอ้ยบ่แพงหรอก มันก็มีแต่สิเก็บเอาเบิดนั่น ผู้ใดไปเก็บก้อนก็ได้ อย่านาง เสียงใส่ สีเล็ก
อย่านั่งครับอย่านั่งเข้ามาอยู่น้ำจังสิ
ปลูกไว้กินน้ำไห้น้ำหน้าเนาะ ตะเกาตะกอนเฮามาอยู่ไห้อยู่หน้ามานอนหน้า นี่น้องใหม่เนาะยังน้องใหม่กับพวกมันก็อย่านางก็อยู่กับหน้าโลด เพิ่นก็เฮ็ดสลัดไปอยู่เด้ มันแม่บ่มันปลูกไว้ มันได้หลายแนวสิ ออกมาถงมาทาแต่ละเทือพี่น้องเอ้ยผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กกระเจียงบอกไง ไม่หันมันเก็บเอาเบิดอยู่หันมันได้หาหมอพุ่นแล้ว <laughs> เพิ่นตั้งเพิ่นบ่แพงเพิ่นอยากให้เก็บเป็นต้ม อันใส่ตู้เย็นไว้เพิ่นบอก แต่ว่าครั้งมื้อใดว่างๆพุ่นละกันมัน เอาซ้ำพอกิน
ผักหวานครับผักหวานกับบ่มันหน่อยได้พี่น้อง
ผักหวานก็ได้เจียงอิ่ม สองคน เพราะว่าพ่อกับลูกคู่นั้นบ่กิน
หลายเปลือกครับผักหวานก็ได้
อันนี้ก็ผักกระถินหรือว่าผักเกษตร <laughs> อีสานเอิ้นผักเกษตรพี่น้อง
กับใบตอง
อันนี้ก็แม่นยานาง ใบตอง
กับบักหุ่ง
หมักหุ่ง
อาบอะไรครับ
หมักมะละกอ จับยัดใส่ถุงกันมาเนี่ย จับบ้านตัว เฮ็ดกินตัวไปเนี่ยสิเฮ็ดหยังกิน
ใบตองนี่ไปห่อส้มปลา ห่อผสม
ผักขี้เหล็กเกียงซะยัง ผักขี้เหล็กผักหวาน แกงใส่กันก็ได้เด้ล่ะบางคนก็มักแกงผักขี้เหล็กใส่ผักหวาน
หวานกับผมใส่กันมันก็มาสิแซ่บ
จักแล้วเห็นเขาเจ้าว่าแกงใส่อยู่ไหม มันก็สิตัดกันอยู่ในตัวมันตัว แกงผักขี้เหล็ก บางคนแกงใส่บ่อน ตะกี้บ่แกงใส่บ่อนแม่มักอยู่ได้บ่อนก็ได้ แต่ว่าสมุนนี่มันมีบ่อยู่ของหน้าไผบ่มี ก็สิมีอยู่ล่ะคันคิดว่าสิไปหา
ออกมาหน้าครับพี่น้องก็พอได้ของอยู่ของกินอยู่ครับ บ่ได้ซื้อคือเก่าแล้วครับ
ขี้เหล็ก
ครับ คอย พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ บางคนบอกว่าแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงให้มึงนะครับไข่มดแดงหายากยาก
<laughs> ไข่มดแดงดูนี่มันมีบ่บุเนี่ย
หายากครับไข่มดแดง
มาแย่งหมดก้อนได้ถ้วยหนึง ว่าอันเฮ็ดแล้วได้ ถ้วย
คอยรอชมคลิปใหม่ครับพี่น้องคลิปต่อไปพุ่นนะครับคลิปนี้สิลาไว้ก่อนมาลงบัวกับคุณยาย คอยผ่อนไม่คลิปหน้าครับ
มาให้มาหน้าพี่น้อง
โชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ไปหายังอีกเฮ้า
ไปบ้านตัว
<laughs> กลับบ้านไป ท่านได้ไปเอาขามอยู่ ขามไปเทศ แกงผักหวาน แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง ใส่แม่มันก็ได้มันมีแม่มัน